กลับมาแล้วครับผมแอมครับ
ครูเคนพาฟิตครับ
ครับ วันนี้จะเป็นสี่ท่าฝึกกล้ามท้องนะครับ บนเก้าอี้
ครับผม
เหมาะมากสำหรับคนที่ไม่ชอบซิทอัพครับ
อ่า
มาท่าแรก
สาธิตให้ดูเลยดีกว่านะครับ นั่ง
ครับ
หลังตรงนะครับ มือหาที่จับให้มั่นๆนะทุกคน
ครับ
แล้วก็ยกเข่าขึ้นมาพับท้องนะครับ แบบนี้
ทีละข้าง
สลับ ทีละข้างนะครับ
ไป เก่งท้องนะสิบทีไปซ้ายขวานับหนึ่ง
อึ๊บ สิบทีครับ let's go
ไป
อึ๊บ หนึ่ง
หนึ่ง
อึ๊บ สองทำช้าๆ
สอง
ไม่ต้องรีบนะครับ
สาม
ค่อยๆโฟกัสหน้าท้อง
สี่ท้องทำงานตลอดเวลานะ
สี่ ยกเข่าขึ้นมาเกร็งท้องห้ายกเข่าขึ้นมาเกร็งท้องหก
ห้า หก
อึ๊บ
เจ็ด
เจ็ด ฮึบ
แปด
แปด อึ๊บ
เก้า
เก้าอึ๊บ
สิบโอ้ยโอเคท่าที่สองครับมา
โอ้ยเอาไปเล่นทำเล่นไป ท่าที่สองทุกคน เราจะนี่นะครับ ใช้ปลายปลายเท้านะครับ ยกขึ้นมาพร้อมกับมือออกไปแตะสลับกันนะครับ แบบนี้ เกร็งท้องไว้ด้วย ทุกครั้งที่มีการยกขาขึ้นมานะครับ
ครับ
เราไม่ได้ยกแค่ขาแต่เราใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับ ยกมันขึ้นมา เกร็งแล้วยกมันขึ้นมา เกร็งแล้วยกมันขึ้นมานะครับสิบครั้ง
ไป
let's go ฮึบ
ไป
หนึ่งเกร็งท้องไว้ด้วยทุกคนอึบสอง
หนึ่ง สอง
อึบสาม
แตะไม่ถึงไม่เป็นไรนะครับ
สี่ อึบ
ให้รู้สึกว่าท้องทำงานตลอด
ห้า อึบ หก
ไป
อึบ เจ็ด
เจ็ด
อึบ
แปด
แปด อึบ
เก้า
เก้า อึบ สิบโอ้โห
โอ้โห
ต่อไปท่าที่สามทุกคน
ครับ
<coughs> เราจะยกเข่าขึ้นมานะครับ เวลานั่งนะครับ
ครับ
วางมือข้างลำตัวนะครับ แล้วก็จับให้มั่นนะครับ เอียงตัวเล็กน้อยนะครับ ยกเข่าขึ้นมาคู่ อึบ
ครับ
ทำช้าๆสิบครั้งทุกคน
ไป
let's go ฮึบหนึ่ง
go
สอง สาม
โอ้โห
สี่ ห้า หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า สิบโอ้โห
สิบโอ้โห
สุดยอด
ดีจัด
สุดยอดจริง
มาท่าสุดท้าย
<coughs> เข้าท้ายครับ เราจะยกขาคู่ขึ้นมาเลยนะครับ เมื่อกี้เข่าคู่แล้ว อันนี้เหยียดขาออกไปนะครับ เชิดปลายเท้าโฮค้างไว้ครับ
โฮค้างไว้ นับสิบวิไปลุย
สิบวิครับไปครับหนึ่ง
ให้ท้องเกร็งตลอดนะ
สอง สาม สี่
เหมือนเราแพ้งอะ
ห้า
ไป
หก เจ็ด แปด เก้า
โอ้ยสั่น
สิบโอ้ย เก่งมากทุกคน
เหมาะมากนะครับสำหรับคนที่นอนและยกตัวขึ้นไม่ไหวนะครับ ลองเล่นบนเก้าอี้ก่อนง่ายๆโดนเหมือนกันนะครับ
อ่า ครับผม ใช่ครับ
ให้เล่นท่าละสิบห้าถึงยี่สิบครั้งนะครับ
อ่า
เล่นสามเซตกำลังดีนะครับ
ครับผม
แต่การที่จะทำให้หน้าท้องชัดได้คือต้องคุมอาหารและ cardio ออกด้วยนะ
ถูกต้อง
ครับ
อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่แอมและครูเคนพาฟิตจากเพจ
Health Me Fit ครับ
อ่า โอเค เจอกันคลิปต่อไปครับ